พี่น้องลองพิจารณาคำพูดให้ดีว่าการมีชีวิตอยู่ของท่านอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามนั้น คุณค่าของการมีชีวิต ความสุขของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพราะอย่างน้อยที่สุดคือได้มีชีวิตเคียงข้างกับบรรดามุตตะกีน ถึงท่านอิมามอะลีปฏิเสธชีวิตต่อไปที่ไม่มีคนอย่างอัมมาร์บินยาซิร ชีวิตไม่มีค่าคือ ชีวิตที่ดำเนินไปโดยไม่มีบุคคลที่มีตักวาหรือชีวิตที่ดำเนินไปโดยไม่ได้เสริมสร้างตักวาไม่ได้เพิ่มตักวา ชีวิตนั้นไม่ควรมีอยู่ต่อไป นั่นคือหนึ่งในแบบฉบับ ที่อิมามอะลีอะลัยฮิสสลามได้ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์ ที่มีตักวานั้นมีคุณค่าสักขนาดไหน ถึงขั้นท่านบอกว่าให้เอาชีวิตของท่านไปด้วย และหลายหลายครั้งที่ท่านอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามได้อุทธรณ์ในลักษณะนี้เมื่อ บรรดามุตตะกีนที่เคียงข้างท่านได้ทยอยจากไป เมื่อ เมซัมธัมมาร์ หนึ่งในแบบฉบับแห่งตักวานี่เราพูดถึงมุตตะกีนที่เป็น อัครสาวกของอาลีอิบนุอบีฏอลิบความสุขของท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามคืออยู่กับบุคคลเหล่านี้ เมซัมตัมมาร์ก็เป็นอีกหนึ่งในอัครสาวกของท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลาม เป็นพ่อค้าอินทผลัมถ้าเราดูโดยตำแหน่ง ไม่ได้มีอะไรเป็นพ่อค้าอินทผลัมและเป็นพ่อค้าขายอินทผลัมในตลาด คูฟะห์ แต่เพราะเมซัมตัมมัดเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่มีตักวาสูงสุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ และเมื่อเป็นคนที่มีตักวาจึงมีกรอมัตณอาลี แน่นอนกรอมัตณอัลลอฮ์ กรอมัตณนบีแต่ร่วมชีวิตยุคสมัยกับอิหม่ามอะลีจึงมีกรอมัตณ อิมามอะลีอะลัยฮิสสลาม ดังนั้นในริวายัตในประวัติศาสตร์ได้บันทึกว่าทุกครั้งที่ท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามว่างเว้นจากภารกิจงานอื่นๆอิหม่ามอะลีจะไปนั่งขายอินทผลัมกับธัมมาตกับเมซัมอัตธัมมาต นั่งคุยกันในตลาดไปนั่งจริงๆแล้วไม่ใช่ไปขายอินทผลัมแต่ต้องการที่จะนั่งใกล้ชิดกับบรรดามุตตะกีน มันมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้กับบุคคลที่มีตักวา มันมีความสุขถ้าได้นั่งใกล้กับคนที่เกรงกลัวในอัลลอฮ์ เวลาเขาจะพูดสิ่งใดเขากลัวในอัลลอฮ์เวลาเขาจะกระทำสิ่งใดเขามีความยำเกรงต่อพระองค์ นั้นสำหรับมุตตะกีนสำหรับวะลีสำหรับบุคคลคือมีความสุขที่ได้นั่งกับบุคคลเหล่านี้ นั้นคนระดับอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามไปนั่งอยู่ในตลาด แล้วก็มีเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ทรงคุณค่าในประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ไปก็เห็น มีท่านเมซัมขายอินทผลัมแบบ แยกอินทผลัมเกรด1เกรด2เกรด3ราคานี้ราคานี้ตอนนี้ไปแรกๆท่านอิมามอะลีไม่เห็นอย่างนั้นก็เอามือก็โกกอินออกผลัมรวมคละกันได้มันเป็น อินทผลัมอันเดียวกันและบอกว่าให้กำหนด ราคา เดียวนะ กำหนดไปเลยหนึ่งราคาที่ ให้ทุกคนสามารถซื้ออินทผลัมกินได้ ในการปกครองของอาลียิบนีอบีตอเลบจะต้องไม่มีการแบ่งเกรดอินทผลัมทุกชนชั้นจะต้องกินอินทผลัมชนิดเดียวกัน อันนี้พูดว่านี่มันคือเป็นมุมมองของการเมืองเนื้อหาแบบนี้ถ้ามวลมนุษยชาติได้รับฟังก็จะรู้ว่า อาลีนั่นคือใครความคิด ทางด้านสมมติ ความเป็นห่วง ในมนุษยชาติไม่ต้องการให้มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงทางสังคมแม้แต่การกินอินทผลัม นั่นคือเบื้องต้น อิมามอะลีก็จึงไปนั่งกับเมซัมตัมมา มาลิกอัชตัด ก็เป็นหนึ่งในแบบฉบับของ การมีตักวา ดังนั้นมีริวายัตจำนวนมากหลังจากการทยอยจากไปของบุคคลเหล่านี้ ชีวิตของท่านอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามไม่มีความสุขใดๆอีกต่อไปในดุนยานี้ คือดุนยาการมีชีวิตในดุนยาหนึ่งในความสุขของการมีชีวิตอยู่ในดุนยาของท่านคือได้อยู่กับบุคคลเหล่านี้ แล้วเราเห็นมีหลายๆกุตบะห์ที่เมื่ออิมามอะลีขึ้นกุตบะห์ได้ร้องเรียกหาบุคคลเหล่านี้ ในบางค่ำคืนอิมามอะลีต้องเข้าไปในกูโบเข้าไปในสุสานแล้วก็ร้องเรียกชื่อของบุคคลเหล่านี้ โอ้อัมมาร์โอ้เมซัมโอ้มาลิกอัชตัดพวกเจ้าอยู่ที่ไหน ทำไมไม่ตอบเรียกเสียงเรียกร้องของฉัน อันนี้ชี้เห็นถึงว่าบุคคลที่มีตักวานั้นทรงคุณค่า กรอมัตอันยิ่งใหญ่ เพื่อต้องการที่จะอธิบายความหมายที่ว่าอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม ว่าบุคคลที่มีเกียรติยิ่งนะคำว่ามีเกียรตินะอัลลอฮ์ ในวันกิยามะฮ์เราจะได้รับคำตอบว่ามีเกียรตินะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหมายความว่าอย่างไร แต่มีเกียรติณบรรดาอิมามอะลัยฮิมุสสลามนี่คือสิ่งที่ อิมามอะลีอะลัยฮิสสลามได้แสดง กับบรรดาบุคคลต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นชีวิตของมนุษย์จะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ ชีวิตการดำเนินชีวิตที่มองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ การดำเนินชีวิตที่ไม่ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าเรานั่งว่ากลัวอัลลอฮ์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 ไม่ใช่ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือทุกย่างก้าวของชีวิตจะต้องตรวจสอบ ผิดหรือถูก ในทุกเรื่อง ต้องตรวจสอบ ในทุกเรื่องของชีวิตณเวลานี้เราอยู่ตรงนี้ผิดหรือถูก สมมุติคนที่มีลูกมีเมียมีครอบครัวณเวลานี้เราอยู่ตรงนี้ผิดหรือถูก ถ้าผิด แล้วเรายังอยู่แสดงว่าเราไม่มีตักวาเราไม่ได้กลัวต่ออัลเลาะห์ณวันนี้ณตรงนี้พูดแบบนี้ผิดหรือถูก ถ้าผิดแล้วเรายังพูดแสดงว่าไม่มีตักวาณวันนี้กระทำแบบนี้ผิดหรือถูก ถ้าผิดแล้วเรายังทำเราไม่ได้มีตักวา เราเป็นภรรยาทำแบบนี้ผิดหรือถูกถ้าผิดเรายังทำเราไม่มีตักวา เราเป็นสามีทำแบบนี้ผิดหรือถูกถ้าผิดแล้วเรายังทำแสดงว่าเราไม่มีตักวา และเมื่อเราไม่มีตักวาเราไม่มีเกียรติใดๆนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่มีเกียรติใดๆนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กรอมัตชั้นที่สองเราไม่มี กรอมัตอันแรกที่อัลลอฮฺฮะดียะห์ให้ก็จะหมดไป เมื่อกรอมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาในชั้นแรกก็จะหมดไปมนุษย์ก็จะค่อยๆตกต่ำบางครั้งเราอาจจะไม่รับความตกต่ำปัญหาว่าเมื่อกรอมัตของเราหายไป หางมันไม่ได้งอกออกมา คือถ้ามันมีหางงอกออกมามีเขาขึ้นออกมา มนุษย์ก็จะได้รู้ว่าเราผิดไม่ ดูร่างดูหน้าตาก็ยังเป็นมนุษย์ แต่หะกีกัตของเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ดังนั้น ความยำเกรงคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และตัวของอิมามุลมุตตะกีนคือแบบอย่างอันนี้พี่น้องบางครั้งถ้าเราศึกษา แบบฉบับของการดำเนินชีวิตถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เราอาจจะอ่านแบบฉบับของท่านอิมามอะลีไม่เข้าใจ ถ้าถามว่าอาลีอิบนุอบีตอเลบ เมื่อเป็นคอลิฟะห์อยู่ในเมืองกูฟะห์ ทำไมในยามค่ำคืนจึงไม่หลับนอน จนกว่าจะมั่นใจว่าชาวกูฟะห์ทั้งหมด ที่ยากไร้ที่แร้นแค้นหลับลงไปด้วยท้องที่อิ่ม อาลีจะเดินแบกอาหารข้าวปลาอาหารไปยังทุกบ้าน ที่รู้ ที่สืบได้เท่าที่มีความสามารถที่จะกระทำได้อาลีจึงกล้าที่จะกลับมา จึงกล้าที่จะกลับมาทำนมาซตะฮัจญุดหรือกลับมาพักผ่อน ถ้ามิเช่นนั้นแล้วอาลีจะไม่กล้าหลับนอนในยามค่ำคืน สิ่งนี้เกิดเพราะอะไร คำตอบสิ่งนี้เกิดเพราะตักวา กลัวอัลลอฮ์ไม่กล้าหลับ ไม่กล้าหลับลงไป จนกว่าจะมั่นใจ ว่า ได้ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถในวันกิยามะฮ์ไม่มีใครสามารถที่จะมาฟ้องร้องว่าท่านละเมิด ท่านมองข้ามท่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนยากไร้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ใต้ปกครอง เราไม่ต้องถึงขั้นที่ว่า มีตักวาถึงขั้นไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนไอ้นู่นระดับอิหม่าม ระดับอิหม่ามุลมุตตะกีน ชีวิตของเราก็ควรที่จะเลียนแบบถ้า เราคิดที่จะเป็นสาวกของอาลีอิบนุอบีตอลิบ เราเคยถามไหมเราเคยดูแลไหม มีคนยากคนจนไหมมีคนลำบากไหมมีคนที่เราจะต้องช่วยเหลือไหม ถ้าชีวิตของเราไม่เคยถามสิ่งเหล่านี้ชีวิตของเราไม่เคยให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้แสดงว่าเป็นชีวิตที่ไม่ได้มีตักวา ตักวาไม่ได้แปลว่านั่งท่องว่าบ่นว่ากลัวแล้วกลัวแล้วไม่ใช่ ตักวาคือรายละเอียดในชีวิตดำเนินไปอย่างถูกต้องตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เรื่องเดียวไม่ใช่แบบฉบับเดียว อิมามอะลีอะลัยฮิสสลามในเดือนรอมฎอนแบบนี้ในตอนเที่ยงพี่น้องในตอนเที่ยงของกูฟะห์ ในหน้าร้อนรอมฎอนในรีวายัตเขียนไว้อย่างชัดแจ้งด้วย ว่ารอมฎอนหนึ่งในหน้าร้อนของเมืองกูฟะห์ เมื่อวานนี้ก็ได้บอกไปว่ากูฟะห์เมืองอิรักเป็นเมืองหนึ่งที่ร้อนที่สุด เมื่อวานวันซืนมีเด็กนักเรียนโทรมาอากาศร้อน60องศา ในริวายัตบทหนึ่งบอกว่าในรอมฎอนหน้าร้อนตอนเที่ยง ในขณะที่คนทั้งหมดจะหลับไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้าน เพราะการเดินออกมาจากบ้านเหมือนกับเป็นการเดินเข้าสู่เตาผิง แต่อิมามอะลีอะลัยฮิสสลามในเดือนรอมฎอนหน้าร้อนของกูฟะห์อิมามอะลีออกเดินตรวจการในตอนเที่ยง พบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ริมถนน ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น บอกว่า โดนสามีไล่ออกมาจากบ้านทะเลาะกันไม่พอใจฉัน แล้วก็ไล่มาออกมาจากบ้านอิมามอะลีทำการสอบสวน รู้ว่าไม่ได้มีความผิดอะไรแค่สามีไม่พอใจซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่เกินเหตุอิมามอะลีก็ได้ให้ผู้หญิงคนนั้นเดินตามชี้ไปที่บ้าน อิมามอะลีก็ได้เคาะประตูบ้าน สามีก็เปิดประตูบ้านขึ้นมาบอกนี่ ในเดือนรอมฎอนอากาศร้อนถึงขนาดนี้ นะจิตใจของเจ้าทำด้วยอะไรนี่คือผมพูดอธิบาย ถึงได้ขับผู้หญิง ภรรยาออกมาจากบ้านชายคนนั้นก็ทำท่าที่จะต่อกรเพราะว่าไม่รู้จักท่านอิหม่ามเลยหมายความว่าแบบยุ่งอะไรทำไมมาเรื่องอะไรต่างๆเมื่ออิมามอะลีได้ยินการตอบโต้อิมามอะลีก็ได้ชักดาบขึ้นมา บอกว่าเจ้าจะเอาภรรยาของเจ้ากลับไปเข้าไปอยู่ในบ้าน หรือจะให้ฉันตัดสินการกระทำของเจ้าด้วยคมดาบของฉัน ผมก็เริ่มงงตกใจเสียงเอะอะโวยวาย ชาวบ้านก็ออกมาดูก็รู้ว่าเป็น ท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามก็ได้บอกกับชายคนนั้นว่าเจ้ากำลังลนหาที่ตายแล้ว เจ้ากำลังโต้เถียงอยู่กับอามีรุลมุมินีนเจ้ากำลังโต้เถียงกับคอลิฟะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชายคนนั้นเมื่อได้ยินก็รีบตะครุบไปที่ขาของท่านอิหม่ามอะลี ได้จูบไปที่เท้าของท่านอิหม่ามอะลีขออภัยโทษ อิมามอะลีบอกอย่าให้การกดขี่ อย่างนี้เกิดขึ้นอีก ในการปกครองของอาลีอิบนุอบีตอลิบ ชี้ให้เห็น ว่าคนที่มีตักวาไม่ใช่เฉพาะกลางคืนไม่นอน แต่ถ้าเราถามว่าทำไมอิมามอะลีจึงเป็น อิหม่ามุนมุตตะกีนแต่เมื่อรับตำแหน่งเป็น คอลิฟะห์ เป็นตัวแทนของอัลลอฮ์เป็นตัวแทนของนบี ในการดูแลอุมมะห์นี่คือสิ่งที่ท่านอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามปฏิบัติ เราจะพูดในมุมมองการเมือง โลกขาดผู้นำแบบนี้ โลกขาดผู้นำที่มีความทุกข์ร้อนกับมนุษยชาติทั้งกลางวันและกลางคืน ในยามกลางคืนก็เป็นห่วงว่ามีใครหลับไปโดยที่ท้องของเขายังว่างอยู่ ในตอนกลางวันก็เป็นห่วงว่ามีการกดขี่ใดๆในหน้าแผ่นดินที่ ท่านไม่รับรู้ท่านไม่ได้ให้ความช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เกิดมาจากตักวา คือชีวิตเลือดเนื้อจิตวิญญาณของเขานั้นมันได้ผสมไปกับตักวามันได้ผสมกับความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง อีหม่านเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ อีหม่านจะต้องตามด้วยการพัฒนามนุษย์เข้าสู่การตักวา และรายละเอียดในชีวิตมีอย่างไร เราต้องถามว่าทำไมจะกินอาหารสักมื้อหนึ่งต้องเอาขนมปังที่แข็งที่สุด ขนมปังที่คิดว่าไม่มีใครกินแล้ว ต้องเอาไปแช่น้ำท่านถึงจะกินเพราะกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันหนึ่งอาจจะบอกว่าตอนที่เจ้าเป็นคอลิฟะห์เจ้ากินอาหารดีกว่าคนที่อยู่ใต้ปกครอง เพราะความกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความมีตักวา อักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม ยิ่งมีตักวามากเท่าไหร่ยิ่งมีกรอมัตมากเท่านั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอาลีมีตักวาถึงขั้น ตลอดชีวิตของท่านท่านไม่เคยกินแป้ง ที่ทำมาจากข้าวสาลี ซึ่งถือว่าเป็นแป้งเกรดที่ดีกว่าแป้งอื่นๆตลอดชีวิต ของท่านไม่เคยแตะแม้แต่สักครั้งเดียว ทุกย่างก้าวในชีวิต เกรงกลัวอัลลอฮ์ทุกย่างก้าวในชีวิตกลัวความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในชีวิต อัตกอ คือ มีตักวาที่สุด มีความเกรงกลัวมากที่สุด ในทุกเรื่องของชีวิตพี่น้อง มากมาย อัมมารบินยาซิด ได้บอกว่าเมื่อ อิมามอะลีเสร็จ ภารกิจของการ ทำงานของการตรวจสอบกองทุนใบตุนมานเขียนขีดเขียนเสร็จแล้ว ท่านจะดับตะเกียงดวงหนึ่งและบอกให้อัมมารไปหยิบตะเกียงที่บ้านมาแล้วก็จุดใช้ อีกครั้งหนึ่งเมื่อถามว่าทำไมบอกว่าเมื่อกี้ตรวจสอบบัญชีของใบตุนมานฉันก็ใช้ตะเกียงที่ ซื้อด้วยน้ำมันของใบตุนมานแต่ตอนนี้ หมดภารกิจนี้ทำภารกิจส่วนตัวฉันใช้ตะเกียงอีกดวงหนึ่ง ซึ่งซื้อมาจากเงินส่วนตัวของฉันน้ำมันของตะเกียงนี้ มาจากเงินส่วนตัวฉันไม่กล้าแม้แต่จะใช้ตะเกียง สักดวงหนึ่งที่เป็นของใบตุนมานและทำงานส่วนตัวทั้งที่ฮุจญะตุลลอฮ์ไม่มีอะไรส่วนตัวแต่จะต้องการที่จะสอนมนุษย์ถึงละเอียดอ่อนในตักวาว่าทุกเรื่องในชีวิต ทรัพย์สินส่วนกลางทรัพย์สินของสังคมทรัพย์สินของสาธารณชน โลกต้องการผู้นำแบบนี้ โลกต้องการบุคคลที่ระมัดระวังในทรัพย์สินส่วนกลางถึงขนาดนี้ แต่ที่เราบอกว่าวันหนึ่งโลกจะต้องพัฒนาไปยอมรับ สิ่งนี้ จริงๆในโลกทั้งหมดที่กำลังต่อสู้กันอยู่ในทุกวันนี้เพื่อพัฒนาไปสู่การยอมรับผู้นำแบบอาลีอิบนุอบีฏอลิบ ก็คือพัฒนาไปสู่จุดหนึ่งไปยอมรับการปกครองในยุคสมัยของท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลาม และบุคคลที่เป็นชีอะห์ของอาลีอิบนุอบีฏอลิบจะต้องเดินในแนวทางนี้ และสิ่งนี้เรื่องราวในลักษณะนี้ไม่ใช่อยู่ในเฉพาะยุคนั้น ไม่ใช่อัมมาดบินยาซิดเฉพาะ เมซัมตัมมาดหรือไม่ใช่